เครื่องมือตัวหนึ่งของโปรแกรม gimp ที่ควรรู้จักก็คือ path tool นะครับ ตัวนี้ครับ path tool เนี่ยเราใช้ในการ ลากเส้นทำเส้น แล้วก็วาดภาพหรือว่า เลือกบริเวณที่ต้องการก็ได้นะครับ เป็น เครื่องมือตัวหนึ่งที่มีประโยชน์มาก ในช่วงนี้เราจะสาธิตการวาดภาพหัวใจด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะใส่สีข้างในด้วยนิดหน่อยนะครับ วิธีการเราก็จะมาคลิกที่ตัวนี้ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกที่หน้าจอว่างๆนี้ไป จะสังเกตได้ว่าพอเราคลิกปุ๊บเนี่ยจะเกิดวงกลมขึ้นนะครับ วงกลมสีขาวๆเนี่ยมีขอบขาว ลักษณะนี้ว่าแสดงว่าจุดนี้เป็นจุด Active อยู่นะครับ ถ้าเราคลิกไปอีกหนึ่งจุดเนี่ย เขาจะลากเส้นต่อให้นะครับ ดังนี้นะครับเป็นเส้นตรง ถ้าเราคลิกอีกหนึ่งจุด เขาก็จะลากให้นะครับ จะสังเกตว่าจุดที่ผ่านมาจะกลายเป็นสีดำนะครับ ก็คือไม่ Active แล้วนะครับ จุดสีขาวก็จะ Active ถ้าเราคลิกไปอีกหนึ่งจุดนะครับ เขาก็จะต่อจากจุดสีขาวที่ Active เนี่ยนะครับได้ ถ้าเราต้องการที่จะได้เส้นโค้ง แล้วก็คลิกค้างอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลากนิดหนึ่งก็จะได้เส้นโค้งนะครับ จะเห็นว่าเขามีแขนสองแขนนี่เกิดขึ้น แขนสองแขนเนี่ยนะครับ จะใช้สำหรับในการที่จะควบคุมเส้นความโค้งของเขานะครับ แล้วก็แขนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทิศทางที่จะเส้นต่อไปที่จะออกมานะครับ สมมติว่าอยู่ตรงนี้เราก็ลากมาอีกหนึ่งเส้นนะครับ ถ้าเราจะจบนะครับก็มาที่ จุดแรกที่เราสร้างนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ กดปุ่ม Ctrl นะครับ จะสังเกตได้ว่า cursor เนี่ย นะครับ จากกากบาทนิดนึงก็จะเป็นวงกลมสองวงซ้อนกันนะครับ นี่เขารับแล้ว แล้วก็คลิกไปทีหนึ่งเขาก็จะต่อนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะย้ายภาพทั้งหมดนี้ไปยังตำแหน่งอื่นนะครับ ก็ให้กดปุ่ม alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็มาที่เส้นเนี่ย แล้วก็ลากไปนะครับ ก็จะลากไปไว้ที่ไหนก็ได้ นะครับ นี่ในการแก้ไข นี่สมมติว่า ถ้าเราจะ เลื่อนตรงนี้ออกไปนะครับเนี่ยเราก็สามารถจะมาคลิกแล้วก็ย้ายตำแหน่งของจุดต่างๆได้นะครับ ย้ายตำแหน่งของจุดต่างๆได้ นะครับ นะฮะ หรือแม้แต่เส้นนะครับ เราก็สามารถที่จะ ย้ายต่างๆได้ นะครับ เราก็สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ นะครับนั่นก็เป็นการใช้ path เบื้องต้น แต่ถ้าหากว่าเกิดปุ่มมันเยอะไปเนี่ยเราจะลบนะครับเราก็ Ctrl แล้วก็ Shift แล้วก็ ลบ นะครับก็จะลบ Ctrl แล้วก็ Shift ลบ ปุ่มนี้เกินมาเมื่อกี้นี้นะครับลบซะเลยงั้น นะครับ ถ้าเราลบไปหมดเราต้องการจะสร้างเพิ่มปุ่มนะครับก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ คลิกไปทีหนึ่ง ก็ได้แล้วนะครับ ได้ นะครับ ทีนี้เราจะวาดหัวใจนะครับหัวใจเนี่ยเราก็ ลองจับกลุ่มดูซินะครับตรงนี้จะเป็นหัวใจแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นด้านล่างนะ เสร็จแล้วเราก็มาดึงแขนเขาเนี่ยนะครับให้เขา เป็นรูปหัวใจที่สวยงามนะครับ ตรงนี้ไม่มีแขนทำยังไง ไม่มีแขนแล้วก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็ลากเขาออกมานะฮะในข้างนี้ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากเขาออกมาเราจะได้แล้วนะครับนี่อยากจะได้ภาพที่เขา ดีแล้วก็ปรับนะครับโดยการดึง เส้นทั้งสองเส้นเนี่ยออกไปนะครับ ความยาวความเอียงนะครับมีผลทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ลองดูแล้วกันว่า ตรงไหนที่เราชอบนะครับเราชอบอย่างไร แล้วก็ เลือกเอานะครับ สมมติว่าได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ วาดเส้นตามเส้นพาสนี้นะครับวิธีการวาดเส้นตามเส้นพาสเนี่ย เราก็ให้มาเลือกที่ปุ่มนี้ครับ Stroke Path คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับก็จะมีตัวเลือก ความกว้างของเส้นเนี่ยก็จะกำหนดได้นะครับมากขึ้นน้อยลงได้เราเอาสักประมาณ4แล้วกันนะครับ เติมด้วยสีทึบนะครับ ก็คลิก Stroke Path ไป ก็จะได้ละสีทึบนะครับ คราวนี้เราจะเติมสีบริเวณด้านในเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกก่อนนะครับให้มาเลือกที่นี่ครับ นะฮะแล้วก็มาคลิกข้างในไปทีหนึ่ง ก็จะเกิดสีข้างในแล้วนะครับ เราต้องการที่จะระบายสีแล้วก็กำหนดสีหน้าก่อนนะครับ เอาเป็นสีแดงแล้วกันหัวใจสีแดงนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะให้มันสีเหลือบด้วย ก็คือระหว่างสีแดงมาไล่โทนมาถึงสีข้างหลังเราต้องการสีหลังเป็นสีเหลืองเราก็คลิกตรงนี้ไปทีหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกสีเหลือง โอเคไป นะครับแล้วก็มาเลือก Blend Tool เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะไล่โทน แล้วก็ ลากมาตรงๆก็จะได้แล้วนะครับสีแดงแล้วก็สีเหลืองตามต้องการ เอาเส้นประออกเสียนะครับก็มาที่ select แล้วก็ none เท่านี้เราก็จะได้รูปหัวใจนะครับ นี่ก็เป็นการใช้ path tool นะครับ